สวัสดีค่ะ เรียนคณะกรรมการทุกท่าน ข้าพเจ้า นางสาวรีฮานะ สุหลง ครูโรงเรียนบ้านมะระโบออก มิตรภาพที่ หนึ่งเก้าเก้า สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานราธิวาสเขตสาม ผู้ขอเสนอรับรางวัลทรงคุณค่า สปท OBEC AWARDs ครั้งที่ สิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ผู้ปฏิบัติงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับกองประถมศึกษา ตลอดระยะเวลารับราชการครู ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ข้าพเจ้ายึดหลักการปฏิบัติงาน การครองตน ครองคน และครองงาน เพื่อให้งานมีประสิทธิภาพ และประสิทธิผลมากที่สุด รับผิดชอบ มุ่งมั่น ตั้งใจในการทำงานตามภารกิจที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติตนตามมาตรฐานระเบียบราชการ จรรยาบรรณของวิชาชีพครู อุทิศตนในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มเวลาและเต็มความสามารถ ความสำเร็จอันเกิดจากความมุ่งมั่น ทุ่มเท แรงกาย แรงใจ ในการปฏิบัติงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ยังเป็นระบบมีประสิทธิภาพ มีกระบวนการในการทำงานที่ชัดเจน การทำงานเป็นทีม การบริหารจัดการ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการวางแผนคุ้มครองนักเรียนอย่างต่อเนื่อง โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี ในการขับเคลื่อนงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีหลักการในการปฏิบัติงานที่ชัดเจน ให้การศึกษาหรืออบรมเลี้ยงดู เด็กกองประถมศึกษา โดยมุ่งให้ ดี เก่ง มีสุข และได้ดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ห้าขั้นตอนได้แก่ การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองนักเรียน การส่งเสริมและพัฒนานักเรียน การป้องกันและแก้ไขปัญหา การส่งต่อ โดยมีการประสานความร่วมมือร่วมกับนักเรียน ผู้ปกครองชุมชน ก็คือ เข้าใจเข้าถึงพัฒนานั่นเอง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้นักเรียนได้รับความช่วยเหลืออย่างรวดเร็วและเกิดประสิทธิภาพสูงสุด ข้าพเจ้าได้จัดสิ่งแวดล้อม ห้องเรียนและเฝ้าระวังปัจจัยพื้นที่เสี่ยงด้านสังคม รอบตัวผู้เรียนระดับกองประถมศึกษา และดูแลสุขภาพของผู้เรียนขณะอยู่ในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านมรบออกมิตรภาพที่ หนึ่งเก้าเก้า และข้าพเจ้าส่งเสริมให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมต่างๆ มีส่วนร่วมในการดูแล นักเรียนรวมทั้งสร้างเครือข่ายประสานความร่วมมือในการแก้ปัญหาต่างๆ ข้าพเจ้าได้จัดทำคู่มือและแนวทางในการปฏิบัติงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เหมาะสมกับนักเรียน มีเครื่องมือในการจัดเก็บข้อมูล ผ่านกระบวนการศึกษาวิเคราะห์ สามารถนำมาปฏิบัติได้จริง เหมาะสมกับบริบทของผู้เรียนโรงเรียนบ้านมรบออกมิตรภาพที่ หนึ่งเก้าเก้า ข้าพเจ้าได้จัดกิจกรรมระดับกองประถมศึกษา โดยใช้หลัก พี ดี ซี เอ ควบคู่กับ Balance Model ได้แก่ B Brainstorm for Plan ระดมสมองเพื่อวางแผน A Aware of Student Know and Screening ช่องทางการรู้จักนักเรียนและคัดกรอง L Learn More ส่งเสริมพัฒนาสู่การเพิ่มศักยภาพ
A Protection and Resolution Way กำหนดวิธีการป้องกันและแก้ไข
N Initiatives Open Individual Case ส่งต่อรายกรณี C Consider and Evaluate พิจารณาและประเมิน E Edit to Better Way ปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น
รางวัลเชิดชูเกียรติยศ ข้าพเจ้านางสาวรีฮานะ สุหลง ขอจบการรายงานไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ